มาแอบเปิดเบิ่งค่ะ ปลามันเริ่มจะสุกแล้วจ้ะ
นี่แจ่วพริกดิบพริกหยวกครับผมพริกหยวกจี้หอมๆเนาะครับเนาะ
แซ่บเลย เอามองมันกินง่ายแล้วก่อน
แซ่บเด้อใส่ปลาตะเพียนเพราะว่าอีแม่เฮ็ดตากไว้จักหน่อย
โอ้โห ปล่อยมันไหลเขาอันนั้นลองมันกันนะลูกเขาเป๊ะปะ ตรงเป๊ะปะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จอยมีประตูบ้านแล้วค่ะ
ไป สวัสดีน้ำเนี่ยลูก สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมคือเก่าละครับ ได้ประตูใหม่แล้วได้ครับพี่น้องมื้อนี้
<laughs>
โอ้ดีเจอจะได้ ลูกเสื้อประตูเฮ้อใหม่โอ้อย่างงามเลยพี่น้องสแตนเลสครับ
สแตนเลสอย่างดี
โอ้ว่ะ แต่เก้าก็ไฟฝันอยู่
แต่กี้บ่มีปัญญาซื้อให้พ่อดอกค่ะพ่ออยากได้ประตูบ่มีฮอดเงินสิซื้อ
พ่อก็คิดไฟฝันไว้มาแต่หลายปีโอ้เห็นเพิ่นเสื้อคืองามแท้ก็จะอ่อนอยู่เด้ไปเห็นมองหันมองนี้เฮาละ เมื่อเลยเด้ละได้แต่ว่ามื้อนี้เห็นแล้วครับพี่น้องได้แล้ว
เป็นของเอาของเองแล้วดีครับพ่อ
ความภูมิใจความฝัน
แม่นโอ้ อย่าง งามเลย ประตูน้อยอีกได้ครับพี่น้องคนนะประตูคนเฮาก็ได้
ประตูย้ายฝัน
<laughs>
ไม่ต้องเบิ่งข้างนอกว่ามันเป็นไรเห็น
นะ ก็ลายงามแล้วลูก ครับคือเฮาต้องการจะได้
แอมมาส้มประตูให้ฉันเธอไว้ไปเฮ็ดเฮือนเธอ
อันนี้เป็นประตูน้อยครับ
แม่นแล้ว
พี่น้องครับย่ามที่ออกรถมอไซค์หรือออกหยังก็ออกประตูน้อยครับผม
แม่นกะละ โอ้มอนดีมีด้วยเมยแล้วลูก ซัดกันไหลลิดๆนะ
เปิดประตูเล็กหน้าบ้านจนมาจอยเบิด
เอ้ย เด็กน้อยยู่ก็ได้พี่น้องเอ้ย สบายเลยนี่
ไอ้ดินอย่าเอาดินใส่หัว
พี่อ๋อมพี่อ๋อมพี่บีมพี่บีมสวัสดีค่ะก่อนลูก
ขอเครื่องหาพี่ออมเลย
พี่บีมสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีเร็ว
เอาทีกันเอาได้หน่อยทีกันแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
ยิ้มสวยก่อนลูกยิ้มสวย
เอา
แอมหัดตัดผมซ้ำนี่ก็อย่าตัดเถอะ
สวัสดีค่ะค่ำแล้วเด้อพี่น้อง ลูกหลานก็มาแซว
หนึ่งเขาเป่าไฟครับพี่น้องครับ
นึ่งข้าวแล้วเด้อมื้อนี้ จักสิเฮ็ดอิหยังกินนึ่งปลาบ่มื้อนี้
ใต้ว่าสินึ่งปลาครับนี่ครับ
บ่
นึ่งปลาตำแจ่ว
ตำแจ่วบักพริกหยวก
ครับ <laughs> นี่แหละครับพ่อไอดินครับผมนี่แหละครับ
มันน่ะเป็นตะแพงคือหลวงจีนนี่
<laughs> ช่วงนี้ว่าค่อยเห็นแย่แท็กดอกครับ ให้แย่แท็กเรียกว่าเสียแท็กครับผม
มันยังมีแท่งตามัน
เพิ่นขึ้นเพิ่นเฮ็ดอ้อยครับผมนี่ไปแล้ว
สรุปสูแล้ว
สีแดงแรงฤทธิ์เนาะ
ฮะ
นี่ครับผม เอ้า อันนี้เป็นปลานิ่นที่
บ่แม่นค่ะ อันนี้มันเป็นปลาตะเพียนค่ะ
อ๋อปลาตะเพียน
แม่น พอดีเอามาแล้วมันแบบมันเหยาแล้ว
ครับ
ก็เลย คั่วไว้แล้วก็หมักเกลือหมักน้ำปลาแล้วเด้อจ้า เหลือแต่สิใส่เครื่องหอม
อ๋อ
หมักข้ามคืนพร้อม
มักขามขึ้นมักเกลือมักน้ำปลาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าต้องมักเกลือมักน้ำปลาไว้มันจังสิบ่มีกลิ่นบ่มีหยังเนาะ
แม่นค่ะ พี่น้อง แม่นค่ะ
อันนี้ได้มาจากอีสานบ้านน้อยครับผมทีมงานอีสานบ้านน้อย
สิใส่เครื่องหอมลงไปค่ะ
ตะไคร้กระเทียมใบบักกูด3อย่างบ่ครับไส้
แม่นค่ะ
นึ่งปลาสดน้ำครับพี่น้องสดน้ำนัว
อั่น อย่าคนเม้นถาม
อันนี้ครับ
งบประมาณสร้างบ้านทรายอย่าฟ้าวเด้อค่ะ ทรายบ่ทันได้แล้ว
อ๋องบประมาณสร้างบ้าน
คือทรายบ่ได้ใช้ แบบว่าเป็น <coughs> ผู้รับเหมาแบบอันนี้เลยแหมจ้า คือทรายจ้างแต่ค่าแรงช่างแล้ววัสดุอุปกรณ์ทรายก็ ซื้อมาเฮ็ดเอง มันก็เลยยังบ่ทันได้สรุปงบ เพราะว่ามันยังบ่ทันแล้ว แต่ว่ามันก็ใกล้จะแล้วแล้วล่ะค่ะ
อ๋อมีพี่น้องเพิ่นถามมาบ่ครับไส้
แม่นค่ะ เพิ่นก็อยากให้แบบว่า
อ๋อ
<coughs> รีวิวแหน่ว่าเฮ็ดบ้านหมดงบเท่าใดอิหยังซี้นะ
ครับ เอาให้แล้วก่อนจังสิมาเว้าสู่ฟังว่าติครับหาพี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมักสนใจแบบบ้านมินิมอลติไส <laughs>
แม่นค่ะ
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
ใบบักกูดอ่อนอ่อน อันนี้ทรายเคยเห็นช่อง ยายนีสวีเดนไหม เลาเอาไปกินกับตำบักหุ่ง
อ่อนๆนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ เลากินตาแซ่บตาแซ่บ
โอ้ย
แต่ว่าทรายก็ลองกินแล้วมันก็ กินบ่เป็น
<laughs>
นี่ค่ะ ใส่อ่อนอ่อนไปเลย ยามนั้นก็กินทั้งใบเลยค่ะ โอเค
เติมน้ำจักหน่อยบ่ครับหรือว่าบ่ต้องครับ
มันมีอยู่ในนี้อะค่ะ เดี๋ยวมันก็ออก
เอาเข้าหม้อหนึ่งเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
จัดไป
ปลาอีแข่ค่ะ
หม้อหนึ่งแม่ปางตาอีแขย่างดีครับ
ซึ่ง
<laughs> อ๋อซึ่ง ลงไปเลย
ไว้แจใดแจหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราสิใส่ผัก ป๊าด บักเขือทรายสิรอดปองเดี๋ยวทรายหาใบตองก่อน
ใส่ไปเอาใบตองอยู่ครับเดี๋ยวบักเขียมสิหล่น
ผู้ใดก็มาลอยโหดตับประตู
เอาเดี๋ยวหนังมาลองก่อนหน่อย
พี่น้องอย่าว่าอันนี้เด้อค่ะ ทรายนั้น
ของไทยบ่เห็นน่ะ
อยากเฮ็ดให้พ่อ
หาละว่า นั่งยังไงเอาทั้งหน้า
หลายปีแล้วค่ะที่เลาอยาก
สองตีนสองมือยันเอา
ก็บ่แม่นว่าอยากได้แต่คือเลามักแต่ว่า แต่เก่ามันก็เฮ็ดให้บ่ได้
ครับผม เอาง่ายๆคือเราก็พอมีกำลังจักหน่อย พอจะเฮ็ดให้พ่อให้แม่
ก็หาเงินน่ะค่ะ <chuckles>
ครับได้
เอาไป
แนวสิ่งที่เพิ่นเคย
มึงแน่พอเราเข้ามาหลอกจัดแล้ว
เว้าเนาะสิ่งที่เพิ่นเคยเว้าเพราะว่าพ่อกับแม่เลาบ่ได้ว่าสิอยากแบบนี้ดอกแต่ว่าเพิ่นก็แต่ก่อนเพิ่นก็โอ้คันรั้วสแตนเลสคันรั้วนี่ๆแต่ว่า
แม่น ทรายก็เฮ็ดรั้วเหล็กบัดทีนี้รั้วเหล็กมันก็หนักหนักเนาะค่ะ
คือแต่ก่อน เราก็แบบว่าเรื่องเงินเรื่องหยังก็ยังบ่ทันได้ถึงไปก็เลยแบบ <chuckles> เออ
ตอนนี้ก็ ถึงแหน่บ่ถึงแหน่ค่ะแต่ก็เฮ็ดให้พ่อ
<chuckles> ครับผม
คือพ่อนี่บ่เคยขอหยังเลย
ครับ
อันนี้เลาก็บ่ขอจ้ะแต่ว่าเลาก็ว่าโอ๊ย
อืม
อั่น รั้วเรือนนี่งามเนาะลูกรั้วเรือนนี่งามเนาะลูกจั่งซี้เราก็พอจะเดาออก <chuckles>
อือฮึ ครับผมอันนี้ได้จัดประตูสแตนเลสให้เลยครับ
แม่น
พี่น้องครับผม เอาผักลง
บักเขือใส่ไปก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันสุกยาก <coughs> มีทั้งบักเขือคืนและบักเขือบ่คืนเดะนี่จ้ะ
ง่ายๆเลยตัวนี้ครับใส่เมนูมื้อนี้
แม่นจ้ะแต่ว่าทรายสิตำแจ่วแบบ บักพริกหยวกบักพริกดิบ
อ๋อ
ปลาแดกต่อนใส่นำค่ะ
ครับผม
อัน นี่มันจะมียอด อั่น บัก หยังวะ บักแนบบักน้ำสักอย่างนี่ล่ะค่ะแล้วก็ยอดบักอึแล้วก็ผักคะน้าเดี๋ยวรอให้อันนี้จั่งใส่
ครับเนี่ยเสียงดังจังซี่อีกแล้ว
มันเดือดมันเดือดแรง
เสียงหม้อหนึ่ง
ฝาเด้อจ้ะ
ปิดฝาเลยครับ
ฝานี่ก็อัดบ่ค่อยอันนี้แล้วล่ะค่ะมื้อนั้นลมมัน พัด อั่นฝาหม้อตกลงมันเลย อั่น มันบุ้ม <chuckles>
<chuckles>
หว่างเมื่อกี้ทรายมาแอบเปิดเบิ่งค่ะ ปลามันเริ่มจะสุกแล้วจ้ะ นึ่งปลาบ่สุกยากเลยจ้ะแป๊บเดียวก็ได้กิน
บ่ได้เก็บบักล้อแล้วเข้ามือลูก
20 นาทีก็ได้การแล้วบ่ครับ
แม่นค่ะ
ผักมาใส่ครับผม
แล้วทีนี้ก็จะเอาผัก
ยอดผักบกบวบ
ไม่ใช่นะ
โอ้
เอาฟักมาใส่
นึ่งปลาตะเพียนบ่ลูกมื้อนี้
บักอึบักน้ำ
มาอื้อ
ปลาตะเพียนพ่อรุ่นแม่ตู้ขอบคุณหลายๆเด้อ
คะน้า
พ่อรุ่นแม่ตู้ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยทุกคนนะครับ โอ้มะเขือเสื้อก่อนบ่ลูกเดี๋ยวสุกแล้วมันนานสุกกว่าหมู่
จ้ะ เดี๋ยวสิใส่เบิด
เดี๋ยวมันก็ยุบลงเอาฝาครอบลงแล้วมันก็ เป็นพอดีเลย
โอ้หอมหอม มีน้ำออกบ่ใส่ปลา
มีจักหน่อย
อืม
เอาพอ <chuckles>
เอามาปิดเลยลูก กึดกึด มันทำมาเอาปิดเบิ่งดูบัด ชึบ เออเอามีได้หมดไปเลยก็ญาติลูก หลายอยู่ดอกนี้ก็ได้ คือมีเก็บนะ
โอ้ใส่บ่กล้าคมบางแฮงบางยาก็เปิดแทบจะบ่ได้
นั่นลมพัดแล้วหลดฟ้ามันตก
มันบุบ
เบลครับพี่น้องได้แล้วบัด บิดเบลจังหน่อย มีทันได้กึ่งเสือ เบิ่งก่อนได้อครับพี่น้องบัดนี้มันสุกหรือยังเสิร์ฟผักลงไปประมาณ 6-7 นาทีแล้วเด้
พอระวังมันหว่ำ
โอ
โคกโถ โอ้โห
้
หลายทวนหลด ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเฮาบีบเบิ่งยังรู้จักว่ามันสุกมีสุกคันบีบโมมนะโอเคนี่ ได้การเลยนะพี่น้อง บัดนี้ละปงเลยได้ครับพี่น้องบัดนี้ และละเอิ้นคุยน้ำ
นี่ก็ชิ้นไส้สิเฮ็ดแจ่วพริกดิบต่อแล้วครับ นี่แจ่วพริกดิบพริกหยวกครับผมโอ้พริกหยวกจี้หอมๆเนาะครับเนาะ ใส่ปลาแดกตอนหอมแดงกระเทียม
ใส่อันนี้นำค่ะมันจั่งแบบได้รสชาติเผ็ดจวดจ๊าดจักหน่อย
มีความเผ็ดครับ
หนาวหอยมากบรรยากาศนี่มันหนาว
โอ้ยหอมแล้วครับหอมแล้วครับ
นะคะพอแล้วค่ะเดี๋ยวใหม่ จีจะ
โอ้ย
เสียดายจัง
นี่ได้การแล้วไส้
ไม่อันนี้เราต้องให้มันแบบ
อ๋อมันสุกๆบ่ครับ
แม่นแล้วเราก็ไปลอกหนังมันออกค่ะ
อุ้ยระวังรุนนะไส้
ได้แล้วค่ะ
ฟึบเรียบร้ อย
สุกแล้วบ่ลูกกัน
จะคีบทานเลยค่ะ นี่ค่ะ ไอ้มันนอนงงกับประตูอยู่ไอ้ แมนมันมีหน้าที่รับผิดชอบมื้อนี้ นี่ไปซ้ำ กินข้าวสองเฮือนได้จ้ะไข่เค็มนะอ้วนตูอ้วนตุ้ย กินอยู่พุ่นแล้วก็มากินพีกินพีก็ไปกินพุ่น
เขาเอิ้นว่าหยังก็ใส่อันสำนวนสุภาษิตไหมครับ
มาหลายเจ้ากินข้าวหลายเฮือน
อืม ตกอีกครับบ่
ว่าเอามีดฟาดยาง กุมแกะไม่ได้ ส้มโง่พี่น้องเอ้ย จักมือละลูก10 7-8 มือได้หรอบ่
อาทิตย์หนึ่งแล้วละ
อาทิตย์นึงเนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะกินได้เหมือนเดิม
พอน้อยก็หลงลืมมันเป็น10 มื้อแล้วบ่ซั่นเนาะมีทันฮอดแล้วเนาะ
อันนี้เราก็ต้องลอกเปลือกเพิ่นออกด้วยจ้ะเวลาไปตำแจ่วมันจะได้ละมุนบ่มีกาก
นั่ง
นี่ค่ะ
เออทันละพอดีละ แต่ว่าลูกเอาตรงนี้
หม้อเดียว
โอ้ฮ้อนอยู่เด้อ เราตำกระเทียมหัวหอมแล้วก็บักพริกอันนี้ก่อนจ้ะ พริกหยวกที่จริงคันผู้ใดอยากได้แบบว่าความนัวเพิ่มได้สีสันเพิ่มก็ใส่บักเขือเทศจี้นำ
อ๋อ
ก็สิเป็นแซ่บตวงไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เราอะ
นี่ค่ะ
กินกว้างหมด
ที่นี่ก็จะปรุง
ร้อย
ทันสมัย
เด้อค่ะ เครื่องปรุงก็มีอยู่แค่สองอย่าง
ผงชูรสกับปลาแดก ปลาแดกเพิ่มความนัวผงชูรสก็เพิ่มความตวงนัว รวมกันแล้วก็เป็นนัวนัวตวง
เอาก็บ่แง่วันนี้ย่อเข้าไปให้มันแม่น เนี่ย
บ่มีกินไม่ได้หมูมันคือเนาะ
อยากแต่น้ำหนัง
นั่นมันกระโดดไปเนี่ย
ยืน
ทำมาหรอกง่าย
ปลาแดก ปลาแดกอันนี้ทรายก็มีพอกินเด้อจ้ามันบ่ได้มีขายเพราะมันเป็นแบบบ่ได้ตัดหัวแหมก็เลยบ่ได้ส่งขายให้พี่น้องเด้อจ้ะ
โอ้ตัวนี้คือตัวใหญ่แต่ไซ
นี่ล่ะไอ้ตั้มเด็ดๆเลยเฮามื้อนี้
โอ้โห น้ำใส่ตัวเดียวพอเลยตัวนี้ หอมแต่เนาะ หอมปลาแดก
ดังดี
<laughs>
นี่แล้วมันคัก อย่างแซ่บเลยล่ะ
ผู้รถอะไรได้จ้า ใส่อยากกินเปรี้ยว
ใบ ตัวเดียวเน้นๆแข็งๆเลยตัวนี้ครับไส้
มาเด้อค่ะผู้ใดสิฉีกปลาแดก
<laughs> นี่เรียบร้อยแล้วครับผม
คนฉีกปลาแดกมีแต่คนงามๆค่ะ
ปิ้งส้มโง่ครับพี่น้อง คือละสุกแล้วล่ะครับจะถึงแล้ว ได้การแล้วนะ
จากอาหารอย่างเดียวก็จะเป็น2 3 4 5 6เมนู เอ้าพอสิเว้ารู้เรื่องกันแต่ละมื้อ
เพราะว่ามันเจ้าว่าเราสิมาต่อเหล็กย่างให้
เราถามว่า
สั่นเราก็เฮ็ดเอาเองบ่นั่น
เออ
ก็จะเหลือแล้วนั่น
แม่น
งามเด้อใส่
เราพันได้คัดซื้อๆได้เราจะมาคัดให้เบิ่ง
อิหยัง
สั่นก็จะเหลือหน่อยเราดีอหย่างเดียว
สั้น นี่
เดี๋ยวเอาผักออกก่อนจ้ะ
ก็
โอ้โจมกระตอกลงมาใส่เลยบ่ครับ หอนบ่ครับ
แม่นค่ะได้อยู่ ว้าวๆๆๆๆจับ
โอ้โหจับหูจับหูจับหู เรียบร้อยครับ
ละทิม
มาเด้อครับพี่น้อง ทุกคนครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมื้อนี้มากินนึ่งปลาครับ
ข้าวตะเพียน
กับแจ่วอัน
มาจานหน่อยพอบ่ใช่
พริกหยวกครับพี่น้องมาคิดโยก
ให้แม่กินตัวหนึ่งผู้เดียว
จัดให้ยายปางเลย มา
จั่งให้ได้ใหญ่ไวๆจั่งสิได้จ่มดีกว่าเก่า
ขอ คุยแจ่วพริกหยวกก่อนด้วย
เอาจานใหญ่ไหมแม่นะลูก
ผู้ใดเฮ็ดอิหยัง
คุยกินคือมะเขือนี่แหละพี่น้อง
มันหน่อยพอจาน
ผู้ใดเฮ็ดอิหยังคือไฟอยู่
อ้าเฮ้ย เขาเจ้าครัวสวน คือหมานแต่จานหนึ่งก็ได้
นี่ครับ
สองมื้อแล้ว
ปลาตะเพียน
นั่นน่ะ
เฮ็ดแต่
เอามองมันกินง่ายนี่ละก่อน
มันแต่มัน
แซ่บเด้อใส่ปลาตะเพียนเพราะว่าอีแม่เฮ็ดตาก
โอ้โห
จักหน่อย ผักสดๆ
เอาเลยพ่อ
เป็นไดครับพ่อเป็นไง
แซ่บโน่พี่น้องสุดยอดเลย
จ้ำแจ่วไป
มักได้ดีบ่เฒ่า
แม่น
เจ้าบอกว่าให้ข้อยเอาเค็มๆน่ะ
<laughs>
ข้อยก็จัดหนักให้โลดแล้ว
ก็คืออันนี้แม่ปางหมักเอ๊ยตากก่อนแล้วหมักแล้วไปตาก
แม่นเฮ็ดแดดเดียว
แม่นแดดเดียวค่ะมันสิแซ่บสิหอมมากขึ้น
เนื้อมันสิสมัด
มันสิบ่คาว นี่บ่
ห้องมันกินง่ายลูกคือหางไหลมันเป็นก้างซะเด้แต่ค่อยยำเด้อยำอย่างนี้เอา
ข้างคาคอ
ปลาตะเพียนนี่เป็นปลาก้างหลายกว่าหมู่เด้อแม่นบ่ เคยยำระวังจังว่า
จ้ำแจ่ว
แต่ว่าแซ่บเด้อเฒ่า
นั่นแหละมาซื้อคืนนะลูกแห้งขับ เป็นอะไร ประทับใจ มอง เลิกมีแต่มองแสบๆล่ะพี่น้องเอ้ย
พ่อก็เบิ่งกลางเด้อ
พอกับยำหลกพุ่นอ่ะกลางเริ่มยุบๆแล้ว
บอกแต่ลูก ยำโลดเฒ่า
ยำอยู่ก็คอยยำเอา
เฒ่าแล้วล่ะ
นั่นมันคือคืนบ่หั่นเลย
มันเป็นแบบแม่น
อืม
คือคืนบ่มีหนามแหมเฒ่า คือไปเก็บของป้านางเด้อว่าเหลืองอเหยล่ะ
บ่ะมีแต่แนวแซ่บๆตัวนี่พี่น้อง
มะเขือคืนเป็นตาปลูกไว้จ้ะยามมาต้มมันแซ่บนะ
ซุปก็แซ่บเด้อลูกเด้อเอา
สวัสดีครับ
แม่น
คันได้หลายๆนี่ต้มซุปพี่น้องสุดยอดเลยมะเขือคืนนี่ แซ่บกว่ามะเขือหวาน
เอาออกมาเลยได้ไหม
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง
สมงัว
ส้มโง่อาทิตย์นึงครับนี่
เหมือนเดิม
มัน รสชาติมันเปลี่ยนไปบ่ครับเรา
แต่ว่าต้องมีเปลี่ยนเลยลูก
ตำก็ซิมเบิ่ง
อืม
เพราะว่า
มันบ่เป็นหยังเด้อลูก
ผมลองชิมเบิ่งครับ
เคยเอาไว้หลายรอบแล้ว
7 มื้ออีหลีครับนี่ครับเอาไว้นี่ครับ
อืม
แต่ว่าไว้ในตู้เย็นเด้อคันไว้ทางนอกมันสิส้มไปหนาค่ะ
กินกับเบอร์มะกรูดครับบางอย่าง
อืม
แม่คือเก่า
หอมแซ่บ เป็นอะไรเดี๋ยวซื้อเก่าวะ
คันเฮาคัน
ครับ เฮ็ดขายนี่ <chuckles>
สีสันมันคันมันเนื้อสดมันเป็นจั่งซี้เฒ่าเราบ่ได้ค้างคืนสีสันมันก็คือเก่า
นะครับ
เขาเจ้าบอกให้พ่อคั้นส้มผักให้ พริกเกลือ
แค่เฝ้า ใจเย็น
ช่วงว่างๆก่อนครับพี่น้อง
แม่ปางยังมือเป็นรอยอยู่เด้อ
นี่
บ่ฉีดวัคซีนมา
มาคือคืน
ไม่ต้องกินมะเขือคืนนะ
แซ่บ
กินเป็นบ่
บ่ขอถนัดครับ
ซิมก็ได้เป็นยา ซิมให้แหน่ <laughs> อืมเก่ง
แม่กินเป็นอยู่บ่ครับบักเขือ
แซ่บเด้อลูก
แม่กับชายมักกินบักเขือที่สุดในครัวเรือน
แม่นบ่
ในแกงเขียววงเขียวหวานแกงกะทิอิหยังก็
แกงเขียวหวานแฮ่งมัก
แต่ว่านี่ก็มะเขือหวานดอกพี่น้องนะ
ตักกิน
บ่ต้องสนกับแนวอื่นล่ะ
พ่อมีผักคะน้าในต้นใหญ่ๆที่พ่อมัก
อืมเอาเถอะ
กระเทียมครับ
อันนี้แฮ่งใหญ่คักพ่อเอ้ย
พ่อบ่ให้ผ่าเนาะ
เพราะมากินลำต้นมันแซ่บ
ราดหน้า กินกับอันนั้นก็แซ่บหน่อยจ้ะหมูมะนาว
ครับ
หอมเนาะกิน แต่เข้าห้องก็มีแต่พักเท่านั้นเธอนี่
ได้ลวกอยู่เดะแต่ว่าลวกกินผู้เดียว กับตำบักหุ่ง
ปลาแดกมื้อนี้นี่
แซ่บบ่
มาแบบแซ่บครับแซ่บบักคักเลยครับ นู่ครับ
ผู้ใดสิเสียสละเป็นผู้ฉีก
นี่มัน เนื้อปลาได้พี่น้องกระเทียม
โอ้จำได้อยู่ได้ซ้าย มันก็พุยออกอยู่ได้ปลาแดกไหม
เราอาจสิเอาไปปิ้งไฟก่อนเนาะ
กินยากมันเละ
บ่
อืม
ให้มันผุยออกนะ
แล้วทีนี้ก็สิก้างหลายของเราปิ้ง
ห่อเปลือกมะกรูดดิบ
เบิ่งกลางเด้อจ้ำเบิ่ง
เฮาเดียวจะได้พี่น้อง
ต้องชิมเบิ่งอยู่แล้วใบมะกรูดดิบ อย่าให้ใส่ตัวได้
บ่ค่อยถนัดปานใดครับ คิดว่ามันจะ
มันเฟี้ยนแม่ว่ะ
ครับ
แม่บ่มักคือกัน
บ่เฟื่อน แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นบักกูดแบบชัดเจนมาก
กินแห้ง
หอมอย่างแห้ง
ก็คือจั่งกินเปลือกบักกูดอะ
ระวังจังนะซ้าย
วันนี้ตำมะฮุ่งเด้อมื้อเย็นนะครับพี่น้อง แซ่บ
ฝีมือมันเลยจ้ะ
ใส่ฟางห่อไว้กินตอนแรง
แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพราะว่ามันมีตอนปลาแดกอยู่ในนี้สองตอน <laughs> ก็เลยถิ้มบ่ได้
เสียดายเนาะ อืม ตอนคืนนี่ได้แต่หมักปลาเลย ใส่ตู้เย็น
อืม
แซ่บเนาะค่ะ
ใส่ว่าคืนเดียว
สอง
สองบ่
อืม
เข้าน้ำเข้าเนื้อมากเลย
มันคือคืนหนึ่งแซ่บ
พอดีบ่
บ่ครับเอาเลยครับ บ่ค่อยถนัด มะเขือนี่
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ใหญ่ปางนะครับแรงนี้กินนึ่งปลาตะเพียนครับ โลไอ้นึ่งผักแน่ แจ่วพริกหยวกแน่ปิ้งส้มส้มโง่
อืม
ตำหุ่งเหลือเมื่อเย็นนี่ก็แม่นได้ครับพี่น้อง
ตำบักหุ่ง
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
มาเด้อค
ะ
ครับ
รับทุกคนครับมากินน้ำกัน
อาหารเพื่อสุขภาพเด้อค่ะมื้อนี้
มามาพี่น้อง
เฮลทีครับ
กินแต่ปลาเด้อพี่น้องช่วงนี้
<laughs>
อันนะลำใหญ่ๆนี่แซ่บด้วยลูก
เออนะพ่อน้อยแล้วมา